สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นำเสนอเมนู ผัดบวบรวมมิตรนะคะ ใส่เครื่องในไก่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ FC นะคะ น่าทานไหมคะ เครื่องปรุงก็มีดังนี้นะคะ นี่ไงคะ เครื่องในไก่หั่นแล้วค่ะ แล้วก็พริกนะคะ กระเทียมบุบนะคะ แล้วก็ไข่นะคะ แล้วก็บวบนะคะ แล้วก็กะหล่ำนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกันนะคะ ทำกันง่ายๆนะคะ ผัดผู้ใหญ่กินได้ เด็กก็กินดีนะคะ เพราะเราไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะ มีวิธีทำดังนี้ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมค่ะ ใส่กระเทียมบุบลงไปนะคะ เจียวพอเหลืองนะคะ เดี๋ยวจะไหม้นะคะถ้าเอาไฟแรงนะคะ ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ FC นะคะ ขาดไม่ได้คือใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ คนคนคนนะคะ ใส่เครื่องในไก่ลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปก็ผัดจนสุกนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ จะได้มีน้ำหน่อยนะคะ อย่าใส่มากนะ ใส่มากมันก็เผ็ดนะคะ พอดีน้ำเครื่องในไก่มันก็ออกมาด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ นี่นะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่บวบกับกะหล่ำลงไปเลยนะคะ รวมมิตรกันไปเลยนะคะ เลยได้ชื่อว่ารวมมิตรนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ